คุณผู้ชมครับมีข่าวหนึ่งที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มีลูกจ้างเนี่ยเป็นหนุ่มชาวกัมพูชาก่อเหตุเอามีดฟันนายจ้างที่เป็นหม่อมหลวงเลยนะฮะจนกระทั่งหม่อมหลวงนั้นเสียชีวิตส่วนลูกสาวของหม่อมหลวงเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือพ่อก็โดนฟันไปด้วยเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ครับตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์ได้รับแจ้งเหตุนะครับ ที่บ้านหนองค้อหมู่ที่ 2 ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ คือคนที่โดนฟันเนี่ยนะครับหม่อมหลวงพิชัยมาลากุลณอยุธยาอายุ 81 ปี ถูกฟันเข้าที่บริเวณศีรษะภายหลังเสียชีวิต ส่วนคนเจ็บก็คือลูกสาวของหม่อมหลวงพิชัยนะฮะ อายุ 49 ปีโดนฟันเข้าที่บริเวณแขนซ้ายและแขนขวาในขณะที่เธอเข้าไปช่วยเหลือพ่อ ได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนก่อเหตุทราบชื่อคือนายเจิงอายุ 28 เป็นชาวกัมพูชา เห็นบอกว่าเนี่ยเป็นลูกน้องแล้วก็เป็นลูกจ้างที่ทางผู้ตายเนี่ยเลี้ยงดูมานาน 10 กว่าปี รักนายเจิงเหมือนลูกคนหนึ่งนะฮะ ทางภรรยาของผู้เสียชีวิต นางกวยมาลากุลณอยุธยา บอกว่าหลังจากที่ผู้ตายกินข้าวเสร็จก็กำลังจะไปนอนหลับนะฮะ คนก่อเหตุเนี่ยนายเจิงเนี่ยมาจากไหนไม่รู้มาถึงเนี่ยก็เอามีดมาฟันสามีเธอเธอก็เรียกให้ลูกสาวเนี่ยมาช่วยห้ามฮะปรากฏลูกสาวก็โดนฟันแขนได้รับบาดเจ็บไปอีกคนหนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยดูแลนายเจิงเนี่ยเลี้ยงดูมานาน10 กว่าปีรักเหมือนลูก ไม่น่าจะมาทำแบบนี้นะ ส่วนสาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมลองฟังทางภรรยาผู้เสียชีวิตหน่อยฮะ
นะคุยบอกว่า ตาจะเอารถไปทำก็ ระวังนะลูกน้องมันสติไม่ดีแล้วก็คุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแค่เนี้ยมันก็เลี้ยวมาจากไหนก็ไม่รู้มันกลับมาถึงมันก็เอาเลยช่วงฟันเลยน่ะ
แล้วเขามาอยู่ด้วยนานยัง
ฮะ
เขามาอยู่ด้วยนานยังครับ
โอ้ยมันอยู่เป็น10 ปีแล้วมั้ง
โอ้10 ปีแล้ว
เลี้ยงมันมาน่ะ
เราเลี้ยงมาเหมือนลูกเนี่ยเนาะ สาเหตุที่เขามาฟันตาเนี่ยเพราะอะไรครับ
สันนิษฐานว่ายังไง
สันนิษฐานว่ายังไง
ไม่มีสาเหตุอะไรเลยไอ้คนเนี้ยตาก็รักมันสุดๆรักทูลเกล้าทูลกระหม่อมไปไหนแล้วเราก็บอกเราได้อาศัยขับรถขับลาไป รักมันมากโอ้
แล้วตาเคยทะเลาะกับเขาไหม
ทะเลาะกับตะเจิงอะ
กับคนฟันเนี่ย
ทะเลาะกับลูกน้อง
ไม่เคย
ไม่มีตาก็ไม่เคย นั่งกินข้าวอยู่แก
คุณยายกวยก็บอกว่านะฮะ ทางสามีเธอเนี่ยนะครับคุณตาที่เป็นหม่อมหลวงเนี่ยหม่อมหลวงพิชัยมาลากุลณอยุธยาเนี่ยรักในเจิงเนี่ยเหมือนลูกคนหนึ่งเลยนะ ไปไหนมาไหนก็พาไปด้วย ต่อมาตำรวจไปตามจับตัวในเจิงฮะหนุ่มกัมพูชา เขาก็นั่งรอมอบตัวอยู่แถวบริเวณกำแพงหน้าบ้านนะครับ ซึ่งก็มีเมียชาวกัมพูชาก็นั่งร้องไห้อยู่ใกล้ๆกับนายเจิงนั่นแหละนะครับ ต่อมาก็ได้มีการเนี่ยตรวจค้นดูอาวุธมีดที่นายเจิงเนี่ยลงมือใช้ก่อเหตุนะฮะพบว่าเป็นมีดขอสนิมขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ทิ้งไว้ที่ป่าหญ้าใกล้กับจุดเกิดเหตุทางตำรวจก็คุมตัวในเจิงเนี่ยไปที่สภ.ศรีมหาโพธิ์ ระหว่างที่มีการควบคุมตัวปรากฏในเจิงเกิดความรู้สึกสำนึกผิดนะฮะ พยายามจะฆ่าตัวตายโดยการเอาหัวตัวเองเนี่ยโขกกับกำแพงห้องน้ำภายในห้องคุมขัง เอาหัวโขกกำแพงหลายครั้งเลยนะครับจนได้รับบาดเจ็บ เขาก็เลยเอาตัวในเจิงเนี่ยไปโรงพยาบาลนะไปรักษา ส่วนสาเหตุที่ในเจิงก่อเหตุเอามีด มาฟันนายจ้างเนี่ยหม่อมหลวงพิชัยนี่นะเขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเนี่ย กลัวว่าผู้ตายเนี่ยจะเอาตัวเองก็คือตัวเขาเองเนี่ยกับลูกเนี่ยไปทิ้ง เพราะว่าเขาฝันติดต่อกันมาถึง3วันนะคือฝันไม่ดีมา3วันเลย ฝันว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยนายจ้างเนี่ยเอาเขากับลูกเนี่ยไปทิ้ง เขาก็เกิดความกลัวก็เลย เอาความฝันเนี่ยมาปนกับความจริงซะแล้วคุณผู้ชมฮะ เนี่ยมาลงมือก่อเหตุกับนายจ้างนะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังนายเจิงหน่อยครับ
เครียด เครียดเรื่องอะไร มึงเครียด เครียดเรื่องอะไร
กลัวแค่เอาผมกับลูกกับเมียนะ ไปยิงทิ้ง
กลัวว่าตาจะเอาลูกกับเมียไปทิ้ง
ทิ้ง
แล้วก็อยู่กับแกกลับมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ นานแล้ว
มาแล้วแล้วทำไมคิดว่าเขาจะเอาไปทิ้งหรอ ทำไมคิดว่าเขาไปทิ้งอ่ะ
ก็นอนฝัน2-3 คืนครับ
นอนฝัน
ครับ
สาเหตุนะแปลกๆนะ ฟังดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะบอกว่าฝันนะฮะ ฝันว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยจะเอาเขาเอาลูกเอาเมียไปทิ้งก็เลยก่อเหตุฆ่าผู้ตายฆ่าหม่อมหลวงพิชัยเนี่ยนะฮะ ซึ่งจริง
แล้วก็อยู่กับแก
หม่อมหลวงพิชัยก็รักในเจิงเนี่ยเหมือนลูกเลยนะ อ่ะ
มาแล้ว
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทำไมคิดว่าเขาไปทิ้งอ่ะ
ก่อนนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ นะฮะ ทำไมถึงเอาเรื่องในฝันมาปนกับเรื่องความเป็นจริงบนโลกความจริงเนี่ย มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า เหมือนอาการแบบหลอนอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ตามข่าวก็ไม่ได้บอกว่ามีการตรวจปัสสาวะหรือว่าตรวจสารเสพติดแล้วหรือยัง